Gentlemen, this is the moment you've been waiting for. The main event of the evening. R W S Rajadamnern World Series Special Red K A T present Legend of Rajadamnern. Ladies and gentlemen, are you ready?
เฮ้
Is Rajadamnern!
ว้าว
Ladies and gentlemen, this bout is three rounds of King of Kickboxing exhibition match. Introducing our referee on stage, Mister Paitoon Kok Klang. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the blue corner, forty-one years of age. He stands at one hundred eighty-six centimeters tall and weighed in at one hundred sixty-two point one pounds. He holds a record of fifty-four wins, twenty-four losses, and one draw.
มาเชียร์บัวขาวกันนะครับ
He is a two-time
ผม
K one World Max Champion
นี่
and the former I S K A, K, K, W P K C, W K A World Champion,
บัวขาวบัญชา เมฆ นา โกย่าญี่ปุ่น
representing Nagoya, Japan, A K A the Mugen Sniper, Yoshihiro Sato.
หัว
And now, ladies and gentlemen, his opponent in the red corner, forty years of age, he stands at one hundred seventy-five centimeters tall and weighing at one hundred sixty-one point six pounds. He holds a record of two hundred forty-one wins, twenty-four losses, and twelve draws. He is a two-time K one World Max Champion, representing Surin, Thailand. Ladies and gentlemen, the one and only Muay Thai legend, บัวขาว บัญชาเมฆ
ว้าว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 
สิ้นสุดการรอคอยครับ สิบสี่ ปีกับแค้นที่ฝังลึกครับ นักชกคนเดียวที่น็อกบัวขาวได้ครับ เค ที Presents Legend of ราชดำเนินเริ่มแล้วครับ บัวขาวบัญชาเมฆกับซาโตะครับ
เอาละฮะมาแล้วครับเจอกันกลางเวทีครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของส่วนสูงต่างกันเน้นๆเลยครับโอ้โหแข้งขวานะครับของโยชิฮิโร่ซาโตะครับผมบอกถึงความมั่นใจครับโอ้โหบัวขาวนี่ต้องชกระวังเลยครับโอ้มาฮุกซ้ายครับโอ้โห
โอ้ โอ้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  โอ้โห
โอ้โห
แม่เปิดเกมมาแบบนี้ครับพี่แชมป์ว่าไงครับ
หัวทิ่มไปทั้งคู่ครับเอาครับเชื่อว่าเดือดแน่นอนครับน็อกไม่น็อกเท่านั้นเองครับคู่นี้ครับเดินต่อครับทางด้านบัวขาวครับไปครับ
น็อกเลย น็อกไหม เอ้ย
ต้องดูแล้วครับ ครั้งก่อนครั้งแรก สิบสี่ ปีที่แล้ว บัวขาวโด่งดังที่ญี่ปุ่นครับ
เออ
วันนี้บนแผ่นดินไทยที่บ้านของมวยไทยบัวขาวจะน็อกคืนได้ไหม
อ่าแต่ต้องบอกว่าพี่บัวขาวเองเนี่ยก็เคยโชว์พลังหมัดชกกับซาโตะเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องดูว่าแกจะใช้อาวุธอะไรครับ
โอ้ โอ้โห
โอ้
แม่ดูแข้งลูกนี้ครับสวยงามครับแต่ดูครับทางด้านของซาโตะเองแกดูนิ่งครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับอ่ะเข้าวงในไต่ไปทีนึงครับโอ้โหใครบอกว่ามวยญี่ปุ่นนี่เข้าในไม่เป็นรองใครครับ
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหตีแรงตีจิกเลยแชมป์
โอ้โหไม่ธรรมดาครับเอาครับหมัดหมัดครับของ
โอ้โหต่อยท้อง
อ
บัวขาวครับเตะซ้ายครับ
ืม
ซ้ายคืนมาครับซาโตะครับล็อกคอ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ง่ายนะครับแบบนี้ไม่ง่ายแล้วครับซาโตะมาแบบนี้นี่โชว์ความแข็งแกร่งแล้วครับ
ต้องบอกว่าลูกล็อกเมื่อกี้นี่สวยงามเหลือเกินครับบัวขาวนี่ชัดเจนเลยครับมาด้วยพลังหมัดครับสำหรับไฟนี้ครับโอ้โห
โอ้
ถีบถึงกับกระเด็นเลยทีเดียวครับแหมซาโตะไม่ธรรมดาครับอย่างที่บอกมาดู
ยอด โอ้
อานาบีอา
เออ
สูงครับมาเป็นคอมโบประสบการณ์ของพี่บัวขาวของเราครับ
ยืนห่างไม่ดีครับพี่บัวครับโอ้นี่ครับเตะซ้ายครับ
โอ้ โอ้โห
โอ้ยังไงครับซาโตะอ้าวลื่นลื่น
เออ
ไปครับเอาลื่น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 
พยายามยกขาแทนครับยืนขาเดียวครับเสียหลักไปแต่ว่าหลายคนนี่ใจหายใจคว่ำครับเอ้าบัวขาวเบียดเข้าไปครับปัดหน้าแย่ไปก่อนปัดหน้าแย่โอ้โหซาโตะนี่มีเข่ายาวๆเลยมีฮุกซ้าย ว่าต้องดูแล้วครับ
โอ้
ปัดขวา ลงแล้ว
น็อก
โอ้
เร็วเร็ว
ไม่ลงครับ ไม่ตกครับ
อ้า วู้
นี่ครับนี่ครับ บัวขาวล้างแค้นได้แล้วครับสิบสี่ปีที่รอคอยทำสำเร็จครับโอ้โห
โอ้นี่ครับสุดยอดครับ โอ้นี่ครับอย่างหล่ออย่างเท่เลยครับพี่บัวของเราครับ สิบสี่ปีครับอย่างที่บางทีบอกครับถึงเวลาครับสางแค้นครับ ซาโตะครับพลาดนิดเดียวจริงๆครับ
โดนเต็มๆครับเดี๋ยวมาดูครับจังหวะไหนครับ มาดูครับจังหวะถีบไปก่อนครับ ถีบเข้าไปแล้วก็ขวาโอ้โห
บัวขาวชนะแล
สุดสลบ้ครับ
ววู
มองไทยครับ
้
นี่ครับ
บัวขาวชนะแล้ว
โอ้ต้องบอกว่า การทรงตัวการควบคุมอยู่ตรงนั้นเลยครับนี่ครับ
ปั๊ม โอ้โหหล่นตามหมัดเลยครับ ดู
อีกทีครับชัดๆครับ โอ้พยายามที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับแต่ดูครับมันเต็มขนาดไหนครับอันนี้เป็นจังหวะต่อยคล่อมครับก่อนหน้าที่จะโดนครับ
เออ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูจังหวะชัดๆจากซุปเปอร์สโลว์โมชั่นของเวิร์คพอยต์กดหมายเลขยี่สิบสามขวาเข้าไป
เอ
ปังโอ้โห
โอ้ย
สุดแทบจะสลบครับ
อ
เต็มที่จริงๆครับ
โสมโอทีดี ดีดิเพราะเขามีซิงค์มี มวยไทยเต็มสูตร ความมันเต็มร้อย สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
เอาละครับและตอนนี้ผมอยู่กับบัวขาวบัญชาเมฆ
อ้าววู้ ว้าวว้าวว้าว
สิบสี่ ปีที่แล้วเราเคยแพ้น็อก กลับมาครั้งนี้เราได้โชว์ฟอร์มตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
จริงแล้วก็เราไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้นะครับแล้วก็จริงแล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่ที่เราปล่อยอาวุธแล้วก็ปล่อยหมัดที่ ที่เราไม่คิดว่ามันจะโดนจุดสำคัญแล้วก็ทำให้คู่สู้รับได้แล้วก็วันนี้ ก็เป็นสิ่งที่เร็วเกินคาดก็บอกเลยเคยบอกก่อนหน้านั้นแล้วว่า ขึ้นมาก็อย่ากระพริบตานะครับเพราะว่าเราเราต่างคนต่างรู้เกมของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับพอขึ้นมาเราก็ต้องรู้สไตล์แล้วก็รู้จังหวะออกอาวุธแล้วก็ทำให้นะครับทุกคนได้เห็นว่ามันมันเป็นเรื่องจริงที่ผมได้พูดไว้ครับ
อ่ะเมื่อกี้นี้ผมได้ยินพี่ยิ้มเนี่ยบอกว่าเราเตรียมตัวอย่างหนักมาถึงสองเดือนคือเรารู้อยู่แล้วว่าไฟเนี้ยต้องเป็นไฟที่ไม่ง่ายครับจริงๆเราเราเตรียมแผนมายังไงเพื่อที่จะเจอกับซาโตะครับ
ครับจริงแล้วเราก็เตรียมนะครับมาโดยตลอดอยู่แล้วนะเพราะก่อนนั้นนั้นเราก็เริ่มอุ่นเครื่องมาโดยตลอดนะครับเราก็มีไฟชกแล้วก็ในแผนการชกเรา ใช้พละกำลังแบบซ้อมให้มันเต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าความ เรื่อง ออกอาวุธเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะโดยที่โดยที่เราค่อยมาแก้ปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เรามีจังหวะออกอาวุธแล้วก็ออกหมัดได้เต็มที่
ตอนนี้คือต้องพูดตามตรงครับพี่บัวชกแบบนี้เป็นเรื่องปวดหัวของทีมงานครับว่าคนต่อไปที่จะต้องชกกับบัวขาวเนี่ยจะเป็นใครได้ซึ่งแน่นอนครับพี่บัวขาวจะกลับมาชกกับเราอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งต่อไปผมถามพี่บัวเลยดีกว่าครั้งต่อไปอยากชกกับใคร
จริงแล้วไม่รู้ครับว่ามันเยอะก็เลยบอกนะครับผู้ ผู้จัดแล้วก็โปรโมเตอร์บอกว่าเอาแบบเก่งๆแล้วหนักๆที่แบบว่าโหดๆมาให้หน่อยนะครับเพื่อที่ได้พิสูจน์แล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ้ยมันมันเจอของจริงแล้วมันเป็นยังไงแล้วแบบทำให้ทุกคนมาดูแล้วต้องตื่นเต้นตลอดเวลาครับ
อ่ะพี่บัวขาวบอกเองเลยนะครับ ถ้าตัวเองคิดว่าเป็นของจริงมาเจอกับบัวขาวหน่อย นี่คือบัวขาวบัญชาเมฆ
เฮ้
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับโยชิโร่ซาโตะผมขอผมขอถามสั้นๆนะครับซาโตะซัง only two questions คำถามแรกนะครับ รู้สึกยังไงที่ได้มาต่อยที่นี่ครับ
こういう試合できた、あ、試合してどう思いますか？どう思いますか？
えー現役の時はラジャダムナンスタジアムに上がることがなかったので、まあ、こうやって引退してからも、あのー、二大殿堂のラジャダムナンスタジアムに上がれたことを、あのーう嬉しく思います。
ในช่วงเวลาที่เขายังเป็นนักมวยอาชีพอยู่นั้น เขายังไม่ได้มีโอกาสที่ได้มาชกที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้ หลังจากที่เขาเลิกมวยมาแล้ว แล้วเขาได้มีโอกาสที่ได้มาชกครั้งนี้ เขารู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับผม
ครับผมและอีกหนึ่งคำถามนะครับคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ และคู่ต่อสู้ในวันนี้เป็นพี่บัวขาวด้วย วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
今日の試合どうでしたか？
ยอดเยี่ยม
えーそうですね。まあやっぱあのーまあ引退してから、まあ自分なりに練習を積んでやってきたつもりですけど、まあやっぱり現役の選手は、まあやっぱ強かったなと思いました。はい。
เขาบอกว่าหลังจากที่เขาได้เลิกอ่าเลิกชกมวยอาชีพมา เขาก็ยังมีซ้อมเรื่อยๆมา แต่ก็สุดท้ายยังแพ้นักมวยที่ยังเป็นนักมวยอาชีพณตอนนี้อยู่ครับผม
ครับผม และนี่คือโยชิโร่ซาโตะ
เย้
อ่ะแน่นอนครับว่านี่คือความมันความเดือดของรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส สัปดาห์หน้าเรากลับมากับมวยรอบนะครับ ซึ่งเป็น Final Four เราจะได้รู้แล้วนะครับว่าใครจะได้ไปรอบ Final ครับ เราไปดู วี ที อาร์ กันเล็กน้อยกันดีกว่าครับว่าคู่มวยในสัปดาห์หน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าเป็น สี่ นักชกที่จะไปชิงเงิน หนึ่งล้านบาทพร้อมเข็มขัด